วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ มีพระพุทธรูปองค์ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ ข้างในมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ กินเที่ยวลั้ลลาวันนี้เรามาที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะคะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศข้างในกันค่ะ เชิญค่ะ วัดปากน้ำภาษีเจริญ เป็นวัดพระอารามหลวงชั้นตรีนะคะ ชนิดสามัญ ตั้งอยู่คลองบางกอกใหญ่ เขตภาษีเจริญกรุงเทพ เป็นวัดโบราณตั้งขึ้นสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง ปัจจุบันวัดปากน้ำภาษีเจริญ มีชื่อเสียงโด่งดังมากเลยนะคะ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเยอะมาก ส่วนที่เห็นนี้ก็คือพระอุโบสถนะคะ เก่าแก่มาตั้งแต่สมัยอยุธยา 300 กว่าปีแล้ว พระพุทธรูปที่เห็นชื่อว่า พระพุทธมหามงคลปางมารวิชัยนะคะ ที่คนมากราบไหว้บูชาเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะคะที่เราต้องมาเข้าชมนะคะ คือจุดพระมหาเจดีย์มหารัชมงคลนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันค่ะ นี่มันเป็นพิพิธภัณฑ์เลยนะคะ โอ้โห เยอะมากเลย ไม่รู้จะบอกยังไง ต้องมาชมเอาเอง <laughs> เยอะมาก ดูสิ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น 2 เดี๋ยวเราพาไปชมชั้น 2 กัน ไปอันนี้แค่ชั้นแรกนะคะ เดี๋ยวไปชมชั้น 2 กัน ชั้นแรกก็อลังการแล้วไป เหนื่อยทางนี้ทางนี้ ไปค่ะ นี่คือชั้น 3 นะคะ ที่เก็บ พระสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้าไว้ตรงยอดนะคะ ตรงนู้นเลย เดี๋ยวไปชมบรรยากาศเลยค่ะ เจดีย์ที่เราเห็นด้านหลังนะคะ เป็นเจดีย์แก้วที่มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ชั้นสูงสุด ส่วนชั้นบนที่เราเห็นเป็นภาพจิตรกรรมฝาผนังนะคะ สวยงามมากเลย เขาจำลองขึ้นมาเป็นภาพสวรรค์ แล้วก็ตรงกลางก็คือโลก ด้านล่างที่เป็นพญานาคที่เห็นนะคะ ก็คือเมืองบาดาลนะคะ เขาจำลองให้เราดู ชั้นนี้สวยงามมากเลยนะคะ ชั้นที่ 5 ชั้นพุทธคุณารมณ์ ถ้าใครมาเที่ยวชมวัดปากน้ำภาษีเจริญ ต้องมาชั้นนี้นะคะ เป็นชั้นไฮไลท์เลย จุดนี้เป็นจุดด้านนอกตรงชั้น 3 นะคะ เป็นจุดที่มองลงไปเห็นวิวด้านล่าง แล้วก็สูงสุดของเจดีย์ของยอดเจดีย์ของพระนะคะ พระพุทธธรรมกายเทพมงคลเป็นปางนั่งสมาธิ เศียรของท่านเป็นเกศดอกบัวตูมนะคะ อยู่ที่ฝั่งธนใหญ่ที่สุดในกรุงเทพ สูงเทียบเท่าอาคาร 20 ชั้น ตรงทางเดินที่เห็นนี้เป็นทางเดินที่จะเดินเข้าไปกราบไหว้หลวงพ่อสดนะคะ เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ ท่านได้มรณภาพไปเมื่ออายุประมาณ 75 ปี ท่านเป็นเจ้าอาวาสที่มีคุณงามความดีมากเลย ทำให้พวกเราได้มากราบไหว้กันจนถึงทุกวันนี้นะ สำหรับวันนี้เราก็จบทริปแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อๆไป สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย